ความสัมพันธ์ระหว่าง อินเดียแล้วก็จีนเนี่ยนะฮะมีความน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะกับประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ทีนี้ในความแตกต่างทางอุดมการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ปัญหา มันไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้ทั้งสองประเทศนี้ขัดแย้งกัน นะฮะแต่ว่าเป็นประเด็นเรื่องพรมแดน เป็นประเด็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศนะที่ทำให้มีปัญหากันนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยอินเดียกับจีนนะฮะเป็นทั้งคู่ค้านะครับเป็นทั้งคู่แข่ง นะมีความร่วมมือกันบ้าง ในขณะเดียวกันก็เป็นคู่ขัดแย้งที่ มีมายาวนานนะครับ เคยทำสงครามกันมาแล้วในปี 1962 นะครับก็ปัญหาเรื่องพรมแดนนี่แหละนะครับและหลังจากปี 1962 เนี่ยทั้งสองประเทศก็ยังมีการปะทะมีการเผชิญหน้ากันเป็นระยะระยะ นะครับเพียงแต่ว่า มันไม่ได้ก่อให้เกิดความสูญเสียมากนักนะครับอันเนื่องมาจากว่า ทั้งสองประเทศเนี่ยก็มีข้อตกลงกันว่า เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียเหมือนในอดีตและไม่นำไปสู่การ ทำสงครามระหว่างกันอีกเนี่ยนะครับก็ตกลงกันว่าจะไม่ใช้ อาวุธนะครับในการโจมตีกันนะดังนั้นเนี่ยการปะทะเผชิญหน้ากันหลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะก็จะเป็นการปะทะกันแบบมือเปล่านะครับหรือไม่ก็ใช้ไม้ใช้เหล็กอะไรกระบองอะไรต่างๆในการ ต่อสู้กัน นะครับแต่พอมาครั้งนี้เนี่ย มันรุนแรงกว่าครั้งก่อนๆนะครับก็คือว่าทหาร อินเดียเนี่ยนะเสียชีวิตไป 20 นายนะครับส่วนจีนเนี่ยนะอินเดียก็บอกว่ามีการเสียชีวิตด้วยเพียงแต่ว่า จีนไม่ได้เปิดเผยข้อมูลตรงนี้นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับ อินเดียเนี่ยนะว่าด้วยเรื่องของ ดินแดนเนี่ยนะฮะจริงๆก็มีมาตั้งแต่อดีตในยุคอาณานิคมด้วยซ้ำไปนะครับในสมัยที่อินเดียเนี่ยยังอยู่ภายใต้การ ปกครองของอังกฤษนะครับมีปัญหาเรื่องของการแย่งชิงนะดินแดนทิเบต นะครับพออินเดียเป็นเอกราชขึ้นมาเนี่ยนะครับ อังกฤษนะฮะก็ ใช้เส้นแบ่งเขตแดนใช้แผนที่นะครับที่ตัวเองวาด นะฮะหรือว่าเส้นแมกมาฮอนอะไรต่างๆเนี่ย นะฮะ มันก็เป็น แผนที่ฉบับที่ จีนเองก็ไม่ยอมรับนะครับแล้วก็ มีปัญหาข้อพิพาทเรื่องของพรมแดนกันมาโดยตลอด นะฮะจนกระทั่งมาเกิดสงครามในปี 1962 นะครับในสงครามครั้งนั้นเนี่ยผลที่ออกมาก็คืออินเดียพ่ายแพ้นะครับแล้วก็เสียหายนะครับทหารอินเดียเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับแล้วผลอีกอย่างหนึ่งของสงครามก็คือว่า มันทำให้อินเดียเนี่ย เสีย ดินแดนส่วนหนึ่งให้กับจีน นะจีน ถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายที่ชนะสงครามแล้วก็ยอมที่จะประกาศยุติสงครามด้วยตัวเองเนี่ย นะฮะ ก็เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย นะครับสหรัฐอเมริกาเริ่มเข้ามาให้การสนับสนุนอินเดีย นะจีนเองก็กลัวว่า สงครามระหว่างจีนกับอินเดียเนี่ยมันจะบานปลายแล้วก็จะดึงสหรัฐเข้า มาร่วมวงด้วยเนี่ย นะก็เลยยอมยุติสงครามแล้วก็ ยอม คืนดินแดนส่วนหนึ่งให้กับอินเดียที่เรียกว่าอารุณจันทร์ประเทศตอนนี้นะซึ่งอยู่ภายใต้การ ปกครองของอินเดียเป็นดินแดนของอินเดียในปัจจุบัน กับอีกส่วนหนึ่งนะที่จีนไม่ได้คืนให้กับอินเดียก็คือ ดินแดนอักไซซินนะครับปัจจุบันก็คือดินแดนอักไซซินซึ่งอินเดียก็ยังมองว่าดินแดนตรงนี้เนี่ยเป็นของตัวเองอยู่ นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยทั้งสองประเทศเนี่ยก็มีข้อพิพาทกันเรื่อยมาตั้งแต่ตอนนั้น นะครับแล้วก็มีการปะทะมีการเผชิญหน้า กันหลายครั้ง นะครับ จนกระทั่งมาถึงครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับเหตุการณ์มันปะทุรุนแรงขึ้น จากครั้งก่อนๆนะครับอันเนื่องมาจากหลายสาเหตุ นะครับ แต่ว่าปัจจัยที่สำคัญเลยเนี่ยนะก็คือถ้าเราจำได้นะฮะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยอินเดียมีการยกเลิก นะครับสถานะพิเศษของแคว้นจามูและแคชเมียร์นะที่ก่อนหน้านั้นนะฮะเคยเป็นดินแดนที่ ปกครองตนเองมีสถานะที่พิเศษกว่ารัฐอื่นๆนะครับอินเดียไปยกเลิกสถานะตรงนั้นเปลี่ยนรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆนะครับซึ่งมันรวมไปถึง ดินแดนที่อินเดียเรียกว่าลาดาคนะครับซึ่งอยู่ติดกับจีนอยู่ติดกับอักไซซินเนี่ย นะฮะ คราวนี้พออินเดียไปยกเลิกสถานะตรงนี้นะฮะ อินเดียก็ออกแผนที่ใหม่ขึ้นมาของตัวเองซึ่งครอบคลุมไปถึงดินแดนอักไซซิน ที่จีน ควบคุมอยู่ในขณะนี้นะครับมันก็เลยทำให้จีนเนี่ยไม่พอใจ นะฮะแล้วอินเดียเนี่ยนอกจากที่จะ วาดแผนที่ใหม่แล้วเนี่ยนะฮะยังพยายามที่จะ สร้างถนนหนทาง นะครับในบริเวณเขต พื้นที่พิพาทระหว่างจีนกับอินเดียที่หลังจากปีสงครามปี 1962 เนี่ยเขาเรียกว่า Line of Actual Control นะฮะหรือว่าแนวเส้นควบคุมตามความเป็นจริงซึ่งเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่าง อินเดียกับจีนแต่ว่าไอ้เส้นแบ่งเขตตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีการล้อมรั้วมันไม่ได้มีการตีเขตที่ชัดเจนนะฮะดังนั้นพอเวลา ทหารลาดตระเวนนะครับหรือมีการก่อสร้างกันเนี่ยมันก็จะมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นว่าอันนี้เป็นดินแดนของ ตัวเองอันนี้เป็นดินแดนของอีกฝ่ายหนึ่งนะแล้วก็จะกล่าวหาอีกฝ่าย ว่าลุกล้ำเข้ามาอะไรต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็นำไปสู่ความ ขัดแย้งนะฮะหลายครั้งนะครับพออินเดียเข้ามา สร้างแผนที่ใหม่เข้ามาสร้างถนนหนทางอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะจีนก็ไม่พอใจนะครับจีนก็เลยออกแผนที่ใหม่ของตัวเองมาด้วย นะครับออกแผนที่ใหม่ที่ตอนแรกจีนเนี่ย วาดนะครับแผนที่โดยตีเป็นเส้นไข่ปลาเส้นปะนะในบริเวณที่เป็นพื้นที่พิพาทกับอินเดีย นะเพราะว่ามันยังไม่แน่นอนแต่พอจีนออกแผนที่มาใหม่เนี่ยนะครับก็ตี เส้นทึบนะครับครอบคลุมดินแดนอักไซซินไปเลย นะที่มีข้อพิพาทแปลว่าจีนไม่ได้มองแล้วว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่พิพาทกับอินเดียแต่มองว่าเป็นของตัวเองโดยสมบูรณ์นะแล้วจีนก็ มีการเคลื่อนนะครับเคลื่อนไหว สร้าง ถนนเหมือนกันนะสร้างบังเกอร์อะไรต่างๆที่เป็นสัญลักษณ์ว่านี่เป็นเขตแดนของจีนนะแล้วอินเดียก็มองว่า จีนเนี่ยลุกล้ำพื้นที่ของตัวเอง นะจีนก็มองว่าอินเดียเนี่ยลุกล้ำพื้นที่ของตัวเอง นะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญ นะแล้วดินแดนตรงนี้มันก็เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากนะครับ มันสามารถเชื่อมต่อระหว่างทิเบตนะครับไปซินเจียงไปเอเชียกลางอะไรต่างๆนะครับเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญในแง่ของยุทธศาสตร์ทางการทหารแล้วก็ทางการค้าด้วยนะครับพอมีการวาดแผนที่กันใหม่พอมีการเคลื่อนไหวในแง่ของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เลยเป็นปัจจัยที่นำไปสู่การเผชิญหน้าแล้วก็การยอมกันไม่ได้ นะครับจนเป็นเหตุให้นำมาสู่การปะทะกันในครั้งนี้ นะทีนี้ถามว่า มันจะเป็นไปได้ไหมที่จะเหตุการณ์จะบานปลายไปเป็นสงคราม นะครับระหว่างทั้งสองนะผมคิดว่าในเบื้องต้นเนี่ย ทั้งสองประเทศนี้ไม่ต้องการแล้วก็ไม่พร้อมแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องยกระดับปัญหาไปสู่การทำสงครามระหว่างกันเพราะมันจะทำให้ทั้งสองประเทศเนี่ย สูญเสียด้วยกันทั้งคู่ตามทฤษฎีเกมลบนะครับ ถ้ามองในมุมของอินเดียนะฮะอินเดียเองก็ไม่พร้อมที่จะไปเผชิญหน้ากับจีนนะครับหนึ่งก็คือว่าอินเดียเนี่ย เจอปัญหานะโควิด -19 เนี่ยหนักเลยในประเทศอินเดียเผชิญปัญหาเศรษฐกิจนะครับอินเดียรู้ว่าศักยภาพทางการทหารของตัวเองเนี่ย ก็ยังไม่พร้อมที่จะไปเจอกับจีนนะเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ย นะครับยังตามจีนไม่ทันนะครับหรือถ้าเราไปดูท่าทีของผู้นำอินเดียหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ปะทะกันครั้งนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับกรณีที่มีปัญหากับปากีสถานเมื่อปีที่แล้วเนี่ย นะฮะมันเป็นท่าทีที่แตกต่างกันไปเลย นะครับตอนที่มีปัญหากับปากีสถานเนี่ยอินเดียส่งเครื่องบินเข้าไปโจมตี อินเดียมีการปลุกกระแสชาตินิยมนายกรัฐมนตรีโมดีนะครับแล้วก็แสดงท่าทีแข็งกร้าวมาก กับปากีสถานนะแต่กับจีนครั้งนี้เนี่ยอินเดียค่อนข้างระมัดระวัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอินเดียก็คงไม่ต้องการที่จะ ทำสงคราม กับจีน นะครับในขณะที่จีนเองเนี่ยนะฮะก็เจอกับปัญหาโควิด -19 เหมือนกัน นะครับถึงแม้ว่าจะ ฟื้นตัวได้เร็วนะครับแต่ ถ้ามองในบริบทของจีนเนี่ยที่ยังมีปัญหากับฮ่องกงมีปัญหาไต้หวันมีปัญหากับสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าต้องมามีปัญหากับอินเดียปะทุขึ้นมาตอนนี้เนี่ยนะครับ จีนจะยิ่งเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า จีนเองก็ ไม่ต้องการที่จะทำสงคราม กับอินเดียนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย นะครับสงครามเต็มรูปแบบระหว่างจีนกับอินเดียเนี่ยถึงแม้จะเกิดยากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปในปี 1959 เนี่ย นะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับ ทางฝั่งของอินเดียเนี่ย นะครับมีการรายงานข่าวว่าทหารจีนได้ซุ่มโจมตี ชาวอินเดียนะฮะหรืออาจจะเป็นทหารเนี่ย ในเขตลาดัก แล้วก็ทำให้มีคนเสียชีวิต10กว่าคนเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยนะฮะนำไปสู่กระแสความไม่พอใจการประท้วงการต่อต้าน จีนในประเทศอินเดียอย่างสูงมีการเรียกร้องให้ตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีน นะฮะ ทั้งสองประเทศนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยก็พยายามที่จะหาทางคลี่คลายปัญหา หาทางที่จะเจรจากันหลายรอบแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่ากระแสชาตินิยมในประเทศของตัวเองเนี่ยสูงมากนะครับและในขณะเดียวกัน ก็มีความเคลื่อนไหวที่จะ เสริมทหารเข้าไปในดินแดนพิพาทพยายามที่จะ เคลมนะดินแดนในส่วนต่างๆนะท้ายที่สุดแล้วนำไปสู่สงครามในปี 1962 อย่างที่เรียนไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เหตุการณ์ในปัจจุบันบริบทของการเมืองระหว่างประเทศในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าทั้งสองประเทศจะไม่ต้องการที่จะเผชิญหน้าทำสงครามกัน นะในอดีตเขาก็ไม่ต้องการที่จะเผชิญหน้าทำสงครามกันแต่ว่าด้วยแรงกดดันด้วยกระแสชาตินิยมที่มันเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนำไปสู่ การทำสงครามกันจนได้เนี่ยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรที่จะวางใจนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า น่าจับตามองนะครับเพราะว่าอินเดียกับจีนเนี่ยก็เป็น มหาอำนาจแห่งเอเชียที่มีอาวุธนิวเคลียร์ด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วถ้ามันเกิดปัญหามันเกิดข้อพิพาทมันเกิด วิกฤตอะไรนะครับในความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบอย่างมากในเอเชียนะครับ